ค่ะจริงๆแบบเรื่องมันก็ยาวนานพอสมควรนะคะ หนูจำได้ว่าตั้งแต่ละครจะ on จนวันนี้ค่ะ ละครจะจบแล้วค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่แรกปรางไม่ได้อยากออกมาพูดอะไรเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนทีนี้เนี่ย เรื่องความสัมพันธ์มันเปราะบางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นคนนอกไม่ได้เกี่ยว คือปรางกับเจเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเฉยๆ แล้วทีนี้พอมีข่าวเนี่ย โดย nature หนูเข้าใจนะที่หนูจะต้องถูกเป็นข่าว อะไรแบบเนี้ยมือที่สามเพราะว่าเราละคร on air อยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ว่าคนจะเข้าใจผิดแต่ทีนี้เนี่ย มันค่อนข้างยาวนานแล้วค่ะข่าวนี้ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยแบบเออจริง ๆ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ได้ออกมาพูดสักที
มันเป็นเพราะว่า
แต่เหมือนมันกลับมาอีกแล้วรอบหนึ่ง
เราลงรูปด้วยเปล่ามันก็
อืมลงรูปด้วย
ใช
เลยทำให้เป็นการตอกย้ำ
เรื่องการโปรโมทละคร
่
กับเรื่องนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไอเรื่องโปรโมทละครหนูเข้าใจได้ เพราะว่าเราทำสม่ำเสมอของเรา เราโปรโมทของเราทุกอาทิตย์ที่มีละครแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งมาทำหรือว่าทำตอนที่มีข่าว จริง ๆ มันก็ทำมาเรื่อยๆ หนูลงโปรโมทละครมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลายคนบอกว่ารูปมันก็แบบมี feel แฟนอะไร
feel แฟน
โอ้เข้าใจได้ทุกเรื่องค่ะ
อย่างเงี้ย
feel แฟนกับพี่ปั้นหนูก็ feel แฟนจนแบบ มันก็ไม่มีเรื่องอะไรซีเรียสแต่ว่าอันเนี้ยเข้าใจได้ว่าจังหวะและเวลามันมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูได้มีการคุยกันไหมอ่ะคู่หนู
กับเจษ
กับเจษใช่ไหมคะเอาจริงๆไหมคือตั้งแต่แรกที่เราโดนว่าเยอะๆอ่ะที่มีคอมเมนต์นะยังไม่คุยเลย
ใช่ใช่
เพิ่งจะมาคุยกันตอนที่แบบ เหมือนเจดออกมาให้สัมภาษณ์แล้วอะค่ะเราถึงจะกล้าถามอะเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามากๆจริง
ค่ะ
ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วละครมันปิดกล้องไปแล้วด้วยทำให้ไม่ได้เจอกันแต่ว่า เราเห็นแล้วแหละว่าแบบมีข่าวมีอะไรเราโดนว่าและเริ่มมีคอมเมนต์ไม่ดี แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออก็ให้เกียรติเขาถ้าเขาสบายใจที่จะเล่าเดี๋ยวเขาคงทักมาเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบมันเริ่มมีข่าวเขาออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยถึงจะได้คุยกันเขาก็มาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเราแต่พอเราถูกโยงเข้าไปอ่ะเออแล้วแล้วเจษก็ว่ายังไงบ้างอ่ะแต่เขาก็เป็นเหตุ
เขาก็แบบเออขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเราบอกว่าเราคำแรกที่เราส่งเลยว่า เธอฉันอยากถามเธอมากเลยแต่แบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะเครียดหรืออะไรอยู่หรือเปล่า เราก็ไม่กล้าแล้วเขาเป็นคนนิ่งๆเข้าใจไหมเราแบบ เราจะ อ่ะจริง ๆ ต่อมเสือกเราก็อยากรู้แบบว่า เธอไปเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของเขาจริง ๆอะค่ะโอ้
แล้วส่วนตัวปางได้
เราเรานอยไหมที่แบบว่าแบบเห็นคอมเมนต์ลบๆอย่างเงี้ยเรานอยบ้างไหมแบบ
หนูเข้าใจมากๆเลยค่ะ เข้าใจเพียงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว ที่แบบหนูหนูต้องโดนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนวันนี้ก็ดีค่ะ ได้ออกมาพูดว่าจริงๆแล้วปรางกับเจดเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ คือจริง ๆ เจดก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างชัดเจนมากแล้ว ตอนนั้นหนูก็สบายใจว่าทุกอย่างคงจะจบด้วยดี เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ มี ยังมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าปาง มีแฟนจะได้เปิดตัวให้รู้
เปิดตัวเออ
เออ
แล้วรู้รอดจะได้ไม่ต้องโดนด่าอีก
มัน ยังไม่มีอาซีทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือคือต่อไปถ้ายังมีข่าวอย่างนี้อยู่หนูเข้าใจได้เพียงแต่ว่าแบบ
เออ
ก็ไม่อยากจะแบบไปเป็นมือที่สามของใครแต่ว่าถ้ามีข่าวจิ้นโดยทั่วไปหนูโอเค
ถือว่าหนักสุดเลยไหมกับการที่เพิ่งคือโสดมาสักพักแต่ว่ามาโดนเป็นโยงเป็นมือที่สามสำหรับคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือไม่ได้หนักแต่ว่ายาวมาก
เออเป็นเรื่องเป็น story ที่ยาวอ่ะ
เป็น story ที่ยาวเป็นเดือนได้ค่ะเรื่องนี้เป็นเดือนได้แล้วเราก็โล่งใจในทุกๆวันว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปแต่มันก็ยังไม่ผ่านไปสักที
ยาวมากเออ
ถือว่าต้องรอให้มันจบ
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่เราเราก็ชัดเจนไปเลยว่าหมดลุ้นเลยไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรแน่นอนเลย
ก่อนมันถึงจะ
ไม่มีค่ะปรางกับเจษเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันแล้วก็ถือว่า
แบบเคลียร์ไปเลย
ขอความเห็นใจและเข้าใจหนูแล้วกันค่ะว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามันจะมี คำพูดของใครหรือว่าคำคมอะไรมาอีกไม่ต้องเลี้ยวมาแล้วค่ะ
คือ
ผ่านไปเลย
ถือว่า
คือไม่ต้อง
ค่ะ
ถือว่าฟัง
โยงใช่ไหมปาง
ถือว่าที่มันไม่จบง่ายๆหรือว่ามีคำตอบของอีกฝั่งเนี่ยที่พูดเหมือนไม่ชัดเจนว่าเออเขามีเขามีมือที่สามหรือเปล่า
จริงบอก
ใช่ไม่ว่าแบบจะมีคำพูดอะไรใดๆออกมา
อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ฟังวันนี้แล้วก็จบเลยดีกว่าค่ะว่า
เออ
มันไม่มีอะไรมากกว่าเพื่อนร่วมงานกันแล้วทุกๆอย่างเป็นการโปรโมทละครที่ทำเพื่อละครจริงๆแล้วก็
ทำงาน
โดยปกติอ่ะ มันเหมือนทุกคนที่อยู่ในกองอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเรา
อ่า
รับเงินค่าแสดงมาแล้วมันจะจบ
อ่า
ในการที่เราแค่ถ่ายละครจบอะค่ะมันเป็นหน้าที่ของหนูที่หนูต้องทำจริงๆแล้วก็ละครจะจบแล้วค่ะ
เออ เออ
ไม่ต้องห่วงค่ะมันคงไม่มีรูปคู่แล้วค่ะ
แล้วยังจะแล้วยังจะกล้าลงอีกไหมหรือว่ายังจะมีลูก
ปกติหนูจะทำตัวปกติใช่ค่ะทำตัวปกติละครจบก็คือละครจบค่ะความสัมพันธ์
จะลงอีกใช่ไหม
ของการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมันก็จะยังอยู่ไปแบบนี้แหละหมายถึงว่าแบบ ก็อยากให้เข้าใจด้วยแต่จริงๆหนูเข้าใจที่คนไม่เข้าใจอีกเยอะแต่ว่า
ครับ
เราอะรู้ว่าความจริงคืออะไรเจดรู้ความจริงคืออะไรคนในกองถ่ายรู้ว่าความจริงคืออะไรเพียงแต่ว่า
อะไร
คนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตกับเราเขาไม่รู้จริงๆเขาก็จะมีความตีความจากคำพูดบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหนูอยู่ในวงการมานานหนูเข้าใจธรรมชาติของมันเพียงแต่ว่า ก็อยากขอความเห็นใจด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวหนูได้สนิทกับวิวหรือเคยเจอกันหรือไม่
วิวนี้เคยเจอผ่านๆใช่ค่ะตั้งแต่เข้ามาที่ช่องวันหนูก็ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับวิวด้วยค่ะ
อ่า
อยากจะแบบ เคลียร์หรืออะไรอย่างไดเรกอะไรอย่างเงี้ยไหมอะเพื่อแบบเอา
ที่จริงไม่หนูว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องแบบไดเรกหาหรือคุยอะไรเลยค่ะเพราะว่าหนูว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของคนสองคนให้เขาไปเคลียร์กันเองดีกว่าใช่
อ่ะละครจะจบแล้ว
เอาจบนางเป็น
ถือโอกาส
ฝาก
จบนาง
เลย
หน่อยฝากหน่อยเออเพราะหลายคนลุ้นอยู่
เป็นจบนางเป็นจบ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะละครหนูจะจบอาทิตย์นี้แล้วนะคะข่าวนี้มาตั้งแต่ละคร on air จนละครจบแล้วค่ะตอนนี้ก็ขอให้เรื่องนี้จบไปพร้อมละครบุหงาส่าหรีนะคะขอบคุณค่ะ
เออ
เลิศ
ไม่เพราะด้วยความ
โอเค
ด้วยความ
เดี๋ยวดิดิ
ด้วยความที่เนื้อละครเรามันกำลังเข้มข้นตอนจบมันจะเป็นยัง
เออ
ค่ะ
ไงแย้มสักนิดนึงแฟนๆเขาลุ้น
เธอได้ดู
คือ
อยู่
ด้วยเหรอ
<laughs> คือแฟนๆก็ลุ้นค่ะสำหรับว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง
เออ ได้
ก็มีอุปสรรคคล้ายๆชีวิตจริงเลยค่ะ <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
เออ
ให้ลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนจบจะเป็นยังไงก็ลุ้นกันดูค่ะ
อ่า
แล้วก็ฝากบุหงาส่าหรีด้วย แล้วก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ หนูไม่ได้เป็นมือที่สามค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค